สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราว ในตอนนี้ครูโจ้นจะได้นำเสนอ พุทธา อภินิหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเนรมิตกายแสดงธรรม เรื่องราวนั้น จะเป็นอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ฟังทั้งหลาย มารับฟังไป พร้อมๆกันเลยนะครับ ห่างจากเมืองสาวัตถี ไปประมาณ100โยชน์ มีหมู่บ้านใหญ่อยู่หมู่บ้านหนึ่ง ตั้งอยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้ ก็เป็นที่เกิดของเรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านผู้ฟัง ทั้งหลายได้ฟังกันในตอนนี้ ในครั้งนั้นได้มีพระภิกษุหนุ่มใหญ่ จำนวนถึง500รูป ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อที่จะหาที่สงบสงัดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม หลังจากที่ได้เรียนพระกรรมฐานจากพระบรมศาสดาเจ้าแล้วนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า ครั้นในสมัยพุทธกาลนั้น ภิกษุทั้งหลายนิยมเรียนในภาคปฏิบัติกันทั้งนั้น พอบวชแล้วก็เรียนพระกรรมฐาน แล้วก็นำไปปฏิบัติกันในทันทีทันใดเลย อย่างพระภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้ก็เช่นเดียวกัน พอเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าก็เดินทางไปหาที่อันสงบสงัด จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านดังกล่าว ชาวบ้านที่หมู่บ้านนั้น เมื่อได้เห็นพระมาก็รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมาก รีบนิมนต์ให้ท่านนั่ง จัดเตรียมอาหารทั้งข้าวและหวานมาถวาย แล้วก็ถามถึงจุดประสงค์ในการมาในครั้งนี้ เพราะทราบว่าท่านมาเพื่อที่จะแสวงหาที่อันสงบสงัด สำหรับปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นจึงหันมาพูดกับชาวบ้านคนอื่นๆว่า เราน่าจะนิมนต์ให้ท่าน อยู่จำพรรษาเสียที่นี่เลยนะ นั่นน่ะสิ เสียงทุกคนในที่นั้นให้การสนับสนุน ชายคนแรกได้ให้เหตุผลว่า ถ้าพระคุณเจ้าทั้งหลายได้อยู่จำพรรษาณที่แห่งนี้ พวกเราก็จะได้มีโอกาสได้กระทำบุญได้บ่อยขึ้น พอชายคนแรกได้ให้เหตุผลจบลง ก็มีอีกคนที่นั่งอยู่ข้างหลังได้พูดแย้งขึ้นมาว่า ถ้าเรานิมนต์ให้พระคุณเจ้าทั้งหลายนั้น จำพรรษาอยู่ในที่แห่งนี้แล้ว พวกเราจะนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ไหนกันล่ะ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาดอก หัวหน้าหมู่บ้านได้ลุกขึ้นมาชี้แจง พร้อมกับกล่าวว่า เพราะว่าไม่ไกลจากที่ที่พวกเราอยู่นี้ ได้มีป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อันสงบสัปปายะ เหมาะที่พระคุณเจ้าทั้งหลายจะได้ใช้ในการปฏิบัติธรรมพระกรรมฐาน ถ้ายังไงเราก็จะนิมนต์พระคุณเจ้าให้จำพรรษาอยู่ณที่ป่าแห่งนั้น พวกเราเห็นกันเป็นยังไงบ้าง แม้ เหมาะเลยทีเดียว เพราะที่นั่นนั้นสงบสงัดเป็นยิ่งนัก เหมาะที่จะปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องพฤกษาหาร อาหารและการขบฉัน คงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะพวกเราคงเป็นธุระช่วยเหลือท่านได้ในเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก็เลยเป็นอันตกลงว่า ทุกคนจะนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายไปจำพรรษาณป่าแห่งนั้น เมื่อได้ปรึกษาหารือและตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ก็จึงได้เอ่ยปากนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายอย่างเป็นทางการ กล่าวฝ่ายภิกษุทั้ง500เมื่อเห็นชาวบ้านชาวเมืองเขามีศรัทธา อยากจะนิมนต์ให้มาจำพรรษา ก็สุดที่จะขัดศรัทธาของชาวบ้านได้ ก็จึงได้รับนิมนต์เอาไว้ ชาวบ้านเหล่านั้นเมื่อทราบว่าพระท่านรับนิมนต์ต่างก็ดีอกดีใจเป็นการใหญ่ เพราะว่านานๆจึงจะมีพระแวะมาจำพรรษาสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้นับว่าเป็นบุญเป็นลาภสำหรับพวกเขาแล้ว เมื่อพระเสร็จจากภัตกิจการฉันอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ชาวหมู่บ้านก็ได้ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นำทางพระทั้งหมดนั้น ตรงไปยังป่าใหญ่แห่งนั้นในทันที ท่านกล่าวเอาไว้ว่าที่ป่าใหญ่แห่งนั้นเป็นป่าที่เต็มไปด้วยรุกขเทวดา และมีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ตามต้นไม้เป็นจำนวนมาก พระจำนวน500รูปที่ไปยังป่าแห่งนั้น ท่านก็เป็นพระปฏิบัติซึ่งนิยมความสงบสงัดและชอบอยู่ตามโคนแห่งต้นไม้ใหญ่เช่นกัน ในเมื่อพระท่านมาอยู่โคนต้นไม้ รุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ ก็เห็นว่าถ้าพวกตนขืนอยู่บนต้นไม้ต่อไป ก็คงจะไม่เหมาะ เพราะว่าผู้ทรงศีลจะมาอยู่ต่ำกว่าตนได้อย่างไร นี่ขนาดรุกขเทวดายังรู้กาลเทศะขนาดนี้ ความควรไม่ควร ฉะนั้นคนเราก็ควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างในแบบนี้ บรรดารุกขเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น ได้พากันหอบลูกจูงหลาน อพยพลงมาจากต้นไม้ มาอยู่บริเวณพื้นดิน เพื่อเป็นการแสดงถึงซึ่งความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลเหล่านั้น ในใจของรุกขเทวดานั้นก็คิดว่าพระภิกษุเหล่านั้นคงจะมาพักอาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้ เพียงแค่วันสองวัน แล้วก็คงจะจากไป แต่ที่ไหนได้ วันหนึ่งก็แล้ว สองวันก็แล้ว ท่านก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจากไป ยังคงปักหลักอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นอย่างเหนียวแน่น ในเมื่อเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรไปเช่นนี้ บรรดารุกขเทวดาเหล่านั้นก็จึงได้มาปรึกษาหารือกันว่า พวกเราจะเอาอย่างไรกันดี เพราะว่าพระเหล่านี้ท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ ตามธรรมดาของปุถุชน จิตใจก็ย่อมมีความหวั่นไหว และเกิดความหวาดกลัวเมื่อเจอกับเหตุการณ์อันน่าตกใจ ฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีไหม พวกเราทำเป็นผีมาหลอกหลอนท่านให้ตกใจกลัวกันดีกว่า เพราะท่านกลัวมากๆเข้า เดี๋ยวท่านก็จะหนีไปที่อื่นเองนั่นแหละ บรรดารุกขเทวดาทั้งหลาย เห็นด้วยกับความคิดเช่นนี้ แล้วก็คิดว่าหากทำสำเร็จลงก็คงจะสบายกันสักที ไม่ต้องมาลำบากอยู่กลางดินกลางทรายเช่นนี้ เมื่อตกลงกันได้อย่างนั้นแล้ว แผนการขับไล่พระก็ได้เริ่มขึ้นทันที แล้วก็เป็นไปตามที่รุกขเทวดาคาดคิดไว้ทุกอย่าง คือพระเหล่านั้นเริ่มที่จะเสียขวัญ ก็จะไม่ให้ขวัญเสียได้อย่างไง เพราะไม่ว่าย่างกรายไปทางใด ก็จะเจอแต่ผีหัวขาดมาทำเป็นหลอกหลอนให้หวาดกลัวอยู่ทั่วไป บางทีบางขณะที่กำลังจะนั่งบำเพ็ญสมณธรรม ก็จะมีผีหัวขาด ลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวมาปรากฏกายให้เห็น หรือไม่เช่นนั้น บางทีนั่งนั่งอยู่ ก็จะมีเสียงพูดคุยลึกลับ หรือว่าเสียงร้องโหยหวน ชวนให้ขนพลองสยองก้าว ได้แว่วเข้ามาสู่โสตประสาท บางทีก็จะเป็นเสียงดังคล้ายๆกับคนหัวเราะ แต่พอหันไปมองก็จะปรากฏว่าไม่มีใคร เมื่อเจออย่างนี้เข้าทุกๆวัน ก็ทำเอาพระเหล่านั้น ไม่เป็นอันได้บำเพ็ญสมณธรรม จิตใจ ที่ทำท่าจะรวมตัวเป็นสมาธิ จิตใจที่ทำท่า จะกลับรวมเป็นสมาธิ เหล่านั้นก็ได้กลับกระเจิดกระเจิงโดยความหวาดกลัว เพราะไม่แน่ใจว่าเวลาไหนจะโดนหลอกเอาเข้าอีก คนเรานั้น ถ้าจิตใจเกิดความหวาดหวาดกลัวกลัวสุขภาพจิตมันย่อมจะเสียไป เมื่อสุขภาพจิตเสียก็เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้เอง ที่สุขภาพกายย่อมอ่อนแอทรุดโทรมลงไปด้วย และสิ่งที่จะติดตามมาหลังจากนั้น ก็แน่นอนว่าก็จะได้แก่โรคภัยไข้เจ็บเป็นที่แน่นอน เมื่อมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในทุกๆวัน โดยไม่มีวี่แววที่จะสงบลงได้เลย พระเหล่านั้นก็จึงได้มาประชุมหารือกัน ว่าควรจะทำอย่างไรกันดี และไม่มีใคร ที่ จะได้ออกความเห็น พระหนุ่มรูปหนึ่งก็ได้ชิงออกความเห็นเป็นรูปแรกว่า ผมว่าพวกเราควรจะไปเสียจากที่นี่ เพราะว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปมีหวังโรคประสาทถามหาแน่นอน จริงผมเห็นด้วย พระหนุ่มอีกรูปก็เลยเสริมขึ้นมา พร้อมกับพูดให้เหตุผลสำทับมาว่า เพราะมันหลอกได้หลอกดี เดี๋ยวเป็นผีหัวขาดมาหลอกบ้าง เดี๋ยวก็เป็นเสียงหัวเราะบ้างละ มันเป็นอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ พระในที่ประชุมทั้งหมดเห็นด้วย เพราะทุกรูปก็ต่างถูกหลอกกันมาด้วยกันทั้งสิ้น แล้วตกลงว่าเราจะไปเสียจากที่นี่อย่างนั้นหรือ พระภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้ถามความตกลงใจอีกครั้งหนึ่ง พระทุกรูปยืนกรานที่จะไปจากที่นี่ เมื่อเราออกไปจากที่นี่แล้ว เราจะไปไหนกันต่อล่ะ พระรูปหนึ่งได้ถามขึ้น ก็กลับไปวัดเชตวัน ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะสิ พระหนุ่มรูปแรกแนะนำ แล้วพระองค์จะไม่ทรงตำหนิพวกเราหรือ เพราะเราเพิ่งเรียนกรรมฐานจากสำนักของพระองค์มาหยกๆพอมาเจอผีหลอกเขาหน่อย ก็ถึงกับวิ่งแจ้นกลับไปหาพระองค์เช่นนี้ ถึงจะตำหนิยังไง ผมก็ยอม ผมว่ายังไงยังไงก็ยังดีกว่าอยู่ที่นี่ ก็เป็นอันว่าพระทุกรูปนั้นตกลงกันที่จะกลับ จึงได้พากันไปลาญาติโยม แล้วก็เดินทางกลับกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในทันที เมื่อไปถึงวัดเชตวัน และพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้น ด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานว่า พวกเธอทั้งหมดควรกลับไปอยู่ที่เดิมนะ เคาะ คงไม่หรอกพระเจ้าค่ะ พระหนุ่มรูปหนึ่งกราบทูลด้วยน้ำเสียง ละส่ำละลัก ไหวสิ พระพุทธองค์ทรงตรัสย้ำเป็นการให้กำลังใจ ในขณะเดียวกัน พระเหล่านั้นก็สำนึก มิได้สำนึกแต่โต้แย้งอยู่ในใจว่า ถ้าอยู่ไหวจริงๆก็คงไม่วิ่งแว่น วิ่งแจ้นกลับมาอย่างนี้หรอก พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตของพระเหล่านั้น ว่าคิดยังไงจึงได้อธิบายให้ฟังว่า ที่ไม่ไหวน่ะ ก็ เพราะ คราวที่แล้วพวกเธอไปมือเปล่า แต่คราวนี้ถ้าจะไปก็จงเอาอาวุธติดตัวไปด้วย อาวุธ พระทุกรูปอุทานขึ้นมาด้วยความงุนงงสงสัย เป็นพระใช้อาวุธได้ด้วยหรือ อาวุธที่พระพุทธองค์กล่าวถึงนั้น อาวุธอะไรหรือพระพุทธเจ้าค่ะ พระภิกษุทูลถาม อาวุธนั้นก็คือความเมตตายังไงเล่า จากนั้น พระองค์ก็ได้ตรัสกรณียเมตสูตรให้พระเหล่านั้นจำไปสาธยาย เวลาเข้าไปอยู่ในป่า สาระใจความของกรณียเมตสูตรที่พระองค์ทรงตรัสสอนภิกษุเหล่านั้น ท่านก็บอกให้เจริญเมตตาไว้ทุกอริยาบถ ไม่ว่าจะเดินจะยืน จะเดินจะนั่งหรือจะนอน หากยังไม่ถูกความง่วงเหงาหาวนอนเข้าครอบงำเพียงใด ก็พึงตั้งสติไว้ด้วยความมีเมตตาแต่เพียงนั้น ท่านอุปมาให้ฟังว่า เหมือนกับความรักที่มารดามีต่อบุตร เป็นความรักที่สะอาดบริสุทธิ์ฉันใด ก็ให้พึงตั้งจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ ดุจมารดารักบุตรในอุทร แล้วก็แผ่ไปในสรรพสัตว์น้อยใหญ่ดุจเดียวกันฉันนั้น ถ้าจะพูดให้ง่ายเข้าใจง่ายก็คือว่า เรามีความรักความเอ็นดูต่อลูกเราอย่างไร ก็ให้พึงสร้างความรักความเอ็นดูแบบนั้น ให้เกิดขึ้นมาในจิตในใจของเรา แล้วก็แผ่ความรู้สึกแบบนั้นออกไปยังบุคคลรอบๆข้าง พอใครได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาธรรม ซึ่งเป็นกระแสที่เย็น ก็จะน้อมนำทางให้ใจของเขานั้นอ่อนโยนลง ความโกรธความเกลียดจะระงับ จะกลายเป็นความเมตตาแทนที่ นี่เป็นอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตา ท่านกล่าวว่าคนที่เจริญเมตตามาอย่างดีแล้วนั้น แม้แต่เทวดาก็ยังอภิบาลรักษา เป็นที่รักของหมู่เทวดาและมวลมนุษย์ อานิสงส์แห่งการเจริญเมตตามีเป็นอเนกประการดังนี้ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสกรณียเมตสูตร ให้ภิกษุเหล่านั้นได้จดจำและนำไปสาธยายเวลาเข้าไปในราวป่า พอตามที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำ ก็ปรากฏว่ารุกขเทวดาที่อยู่ในราวป่านั้น เกิดเมตตาจิตขึ้นมาตามๆกัน และคิดได้ว่าพวกตนไม่น่าที่จะไปกลั่นแกล้ง พระเหล่านี้ให้ได้รับความยากลำบากเลย พอมาคราวนี้ รุกขเทวดาเหล่านั้น แทนที่จะกลั่นแกล้ง ก็กลับให้การอารักขาอย่างเต็มที่ ภาพหลอกหลอนต่างๆ อาทิเช่นภาพผีหัวขาด หรือแม้แต่เสียงลึกลับ อันเป็นเสียงอันน่าสยดสยอง ก็มิได้มีปรากฏหรือมารบกวนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอีกเลย ทำให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เจริญสมณธรรมได้โดยสะดวก จิตที่เคยฟุ้งซ่านก็กลับรวมตัวกันเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว เมื่อจิตเกิดเป็นสมาธิ ไม่มีนิวรณ์ใดมารบกวน มันก็เหมือนดังเช่นน้ำที่ใสนิ่ง ที่สามารถจะมองดูสิ่งที่อยู่ภายในน้ำจากผิวน้ำได้อย่างแจ่มชัด ภิกษุทั้งหลาย ก็พากันจิตนิ่งสงบ ท่านก็ได้ใช้จิตนั้นเป็นบาท เป็นบทพื้นฐานเจริญวิปัสสนา เพื่อทำความหลุดพ้นให้แจ้ง โดยพิจารณาความเสื่อม ความสิ้นในร่างกาย ว่าร่างกายของเรานี้ ไม่จีรังและยั่งยืน ร่างกายของเรานี้ แตกสลายได้ และมีสภาพไม่ต่างอะไรจากภาชนะดิน พระพุทธองค์ ขณะที่ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน กรุงสาวัตถีนั้น ซึ่งอยู่ห่างจากป่าที่ภิกษุเหล่านั้นบำเพ็ญสมณธรรม ถึง100 โยชน์ พระองค์ได้ทรงทราบด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นกำลังเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ พระองค์ก็มีความประสงค์จะทรงช่วยอนุเคราะห์ภิกษุเหล่านั้น พระองค์ก็จึงได้ แผ่ พระฉัพพรรณรังสีปรากฏกายให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้เห็น พร้อมกับประทานโอวาทว่า เมื่อพวกเธอรู้ว่า ร่างกายนี้เปรียบเสมือนกับหม้อแล้วไส ก็ควรปิดกั้นจิตนี้เสียด้วย เพราะจิตนั้นเปรียบเสมือนกับเมือง แล้วจึงคอยรบกับมารด้วยอาวุธคือปัญญา เมื่อรบแล้วก็พึงรักษาความชนะเอาไว้ อย่าอาลัยอาวรณ์อยู่เลย พอจบพุทโธวาท พระทั้ง500รูปก็เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะแห่งธรรม ซึ่งมีการเกิดดับ ขึ้นมาอย่างฉับพลัน และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดทีเดียว ครั้นแล้วทั้งหมดก็ได้ก้มลงกราบบังคมถวาย พระวรกายนิมิตของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้มาปรากฏให้เห็น ด้วยพุทธานุภาพ แล้วจึงเดินทางกลับกรุงสาวัตถี หลังจากที่ได้จบกิจแห่ง เพศพรหมจรรย์แล้ว และนี่ก็คือเรื่องราว ตอนที่พระพุทธองค์ทรงเนรมิตกายไปแสดงธรรมต่อภิกษุทั้ง500รูป จนกระทั่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้ง500รูป ที่ครูโจ้นนั้นได้นำมาเล่าเสนอถ่ายทอด เรื่องราวเหล่านี้ เอาไว้เป็นคติธรรม สอนใจให้กับท่านทั้งหลาย ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ และก็หวังว่าท่านทั้งหลายนั้น จะใช้ปัญญาพินิจพิเคราะห์ ถึงหลักธรรมที่แทรกสอดหรือว่าสอดแทรก อยู่ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ขออนุโมทนาในกุศลทั้งหลาย ที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้นำพระธรรมคำสอนต่างๆเอาไปประพฤติปฏิบัติ และหากครูโจ้นนั้นผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟัง ทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้ สำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ